ตก ก็ถือว่านึกถึงพระพุทธองค์ ซึ่งท่านลำบาก ทั้งร่างกายและจิตใจ มาหลายภพหลายชาติมาก การสร้างบารมีของพระพุทธองค์ สร้างบารมีเพื่อที่จะ พัฒนา โพธิญาณหรือพุทธภูมิ เพื่อตรัสรู้มันเนี่ย ท่านต้องผ่านทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งผิดทั้งถูก เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ เนี่ยพระคุณของท่านจึง หาประมาณไม่ได้ เพราะเราทั้งหลาย ก็จึงได้มีพระพุทธเจ้าเป็นแบบอย่าง เป็นสิ่งที่ สูงสุดเหนือเศียรเกล้าของพวกเราทุกคน แม้แต่พระพุทธองค์ในชาติสุดท้าย เสด็จออกจากพระราชวัง พยายามค่ำคืน สละทุกสิ่งทุกอย่าง และพระพุทธองค์ ท่านก็ต้องจากวัง จาก เสด็จพ่อเสด็จแม่ หรือว่า ภรรยาหรือบุตร สละทุกสิ่งทุกอย่าง ไปโดยไม่รู้ทิศทาง ไปด้วยพระบาทเปล่า คิดดู เฉพาะในชาติสุดท้าย ที่ท่านแสวงหา หาหนทาง เพื่อตรัสรู้ และก็มีคำสอนท่าน สืบต่อมาทุกวันนี้ ลำบากแค่ไหน ไม่มีบ้าน ไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่อาศัย ต้องเดินทางล่อนแรมไป ไปขอเขา เพราะทรัพย์สมบัติต่างๆก็ให้นายชนะนำกลับมา แม้แต่ มากันทกะอันเป็น ที่รัก ยัง ต้องหัวใจแหลกสลาย พระพุทธองค์ให้ให้เดินทางกลับ หัวใจแหลกสลาย ก็ได้เกิดเป็นเทพบุตร ในการต่อมาเนี่ย นับได้ว่า เราทั้งหลาย โชคดีที่ได้เกิดมา อยู่ในศาสนาของพระพุทธองค์ เพราะฉะนั้นนะ